วันนี้นะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาโชว์หายตัวให้ดู คอยดูนะ ดูเดซีหมอสองหอใส่ไข่ ดุกดุยตุ๊กกู้
คุณจะเข้าใจหรือไม่ ตุ๋ยด้วย
กินปากออกมาด้วย หายตัว
เล่นเป็นเด็ก
ไง หายตัวด้วย <laughs> งงแน่หายตัวโอ้โหโคตรเท่เลยจัด
นะ เหมือนมึงเหวออะ
อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งด้วยนะ
อาจารย์เอตัวเอง
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับผมและวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะผมใน map ที่มีชื่อว่า Anime Defender นะครับก็ map นี้นี่เรียกได้ว่าติด
ชอบ
งอมแงมเลยทีเดียวนะตั้งแต่ที่ได้ไปอัดคลิปกับน้องน็อตนะครับผมแล้วก็กลับมาทำช่องแล้วด้วยนะนี่ก็เป็น EP ที่3แล้วนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก EP 1 EP 2เท่าไหร่อะ ไม่ต่างเลเวล63แล้ว EP 2เพิ่งเลเวลเท่าไหร่วะ15เองอ่ะมา EP นี้เลเวล63แล้วเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับว่า EP นี้ผมจะมาทำอะไรบ้างวันนี้ผมจะมาสุ่มตัวละครนะครับผมจะมาสุ่มตัวละครนะครับในตู้นะครับผม2ตู้ด้วยกันนะแต่เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนว่าตั้งแต่ EP 2เนี่ยจริงๆมันพัฒนาไปมากแต่ว่าเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะเล่นไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมในโหมด story นะคือตอนนี้ว่าในโหมด story เนี่ยผมเล่นไปแค่3ด่านเองนะครับก็มี EP 1 กับ EP 2นะที่เล่นไป EP 3 ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มนะเดี๋ยว EP 4 เดี๋ยวค่อยไปเล่น story ให้หมดนะครับผม story ของผมเนี่ยยังเหลือเยอะเลยดูดิผมใช้เวลาเล่นเคลียร์ด่าน1ด่าน2ด่าน3เนี่ย67ตา126ตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเล่นด่านเดิมซ้ำๆๆๆๆนะคือตอนแรกผมกะแค่แบบว่าจะปล่อยปั๊มปล่อยอะไรอย่างงี้เพื่อที่จะแบบเอาเวลนะครับแต่คือพอปล่อยเวลไปเรื่อยๆปุ๊บเท่ากับว่าตื่นมาอีกทีอ้าวโหเวลกลายเป็น63เลยนะครับมันก็เลยแบบว่าจากเวล15กลายเป็น63เลยมันก็เลยแบบพัฒนาไปไกลเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพวกตัวละครพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย EP 4แล้วกันว่าได้มาจากยังไงนะแต่ EP นี้เราจะมาสุ่มกันนะผมโอเคส่วนเนื้อเรื่องเรายังดำเนินต่อค่อยๆเป็นค่อยๆไปตาม EP เหมือนเดิมนะมา EP นี้เราจะมาสุ่มตัวละครกันผมรอมานานมากเลยกว่าจะได้ทำ EP นี้นะครับสุ่มเนี่ยผมเก็บเพชรเก็บอะไรไว้สุ่มตัวนี้เลยนะครับผมนะนั่นคือมังกรน้ำแข็งนะครับมังกรน้ำแข็งคือตัวอะไรมันคือตัวที่แบบจะคอยช่วยเรานะครับผมมันจะ slow monster ที่แบบเวลาเดินเข้ามาให้มันจะช่วยเราอีกนะครับถือว่ามีไว้ก็ดีนะครับตอนนี้ผมมีไอตัวนี้แล้วนะผมก็คือตัวน้ำแข็งเหมือนกันน้องให้มาเล่นไปก่อนนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวของตั้งแต่พวกเปิดเซิร์ฟใหม่ๆนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่ามี skill slow น้ำแข็งนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะโอเคแต่น้องบอกว่าตัวเนี้ยดีกว่ามังกรน้ำแข็งนะครับโอเคผมจะมาเอาตัวนี้แหละแล้วผมมีทั้งหมด226เพชร
เก็บอาการหน่อยหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน
ไม่ใช่226 226,427 เพชรนะครับผมเตรียมเพชรมาขนาดนี้แล้วนะครับก็ด้วยจาก AFK เอ่ยเติมเอ่ยเปิดหลายจอติดเกมจัด
เฮ้ย
งอมแงมสักขนาดไหนนะก็ดูเอาแล้วก็ผมก็มี VIP แล้วนะผมอันนี้ก็น้องก็ให้มานะน้องน็อตนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มีตั๋วโชคดีนะอยู่ 4,000 ใบนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่ม อัศวินไฟหยกด้วยนะครับผมเห็นน้องบอกว่ามันคือแอตตานะแต่มันดู ไม่เห็นเหมือนเลยมันเหมือนซาสึเกะนะผมก็เหมือนซาสึเกะดาบก็ไม่ใช่ดาบแอตตาแต่มันคือแอตตาไงผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าผมน่ะจะได้ตัวแดงไหมนะครับผมในตู้นี้แล้วก็ตู้นี้นะครับผมแต่ตู้นี้ผมจะเอาตัวมังกรน้ำแข็งนะครับผมไปเราไปสุ่มกันเลยนะครับ โอ้โหนอนกลนสบายใจจัด ที่ผมต้องรีบมาสุ่มก็เพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณ1วันเนี่ยตั๋วโชคดีมันจะเอาออกแล้วผมตู้นี้นะเดี๋ยวเขาจะอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ครั้งใหญ่เลยนะผมก็เลยต้องรีบมาสุ่มก่อนนะรออย่างนานกว่าจะได้ตัวนี้มาให้สุ่มนะโอเคไม่เสียเวลาลุยอุตส่าห์เตรียมมาขนาดนี้หวังว่าพลังเกลือจะไม่มา มา500เพชร10ครั้งเฮ้ยทองมาทองมาโอ้โห นี่ตัวอะไรเนี่ยโจรสลัดแมนเหมือนอย่างโรเจอร์ ทองมายังไงตัวที่6หุ้ยตัวธรรมดา โอ้ยได้ตัวตำนานมาครับผมอ่ะต่อเลยโอ้ยทองอีกแล้ว หายากหายากโอ้โหตัวหายากอีกแล้ว epic โอ้โหตัวตำนานเหมือนเดิมนะผมหมอทองจะเป็นตำนานนะต้องลุงนะครับผมต้องลุงต่อเลย เอาลุงมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกลือจัดนะผมโลที่4ครับดาวทองมา โอ้ยดาวทองเราไม่อยากได้ดิ โอ้โห สุ่มจังหวะจะได้ใช้นี่เลยนะครับผมไป โอ้โหเกลือเค็มปืดเดี๋ยวผมตั้งเป็นขายแล้วกันนะผมตัวที่เราสุ่มมาได้นะผมจะขายนะครับเคสุ่มต่อโอ้เราเตรียมมา200,000กว่าเพชรอะ โอ้โหเกลือเกลือโอ้โหโอ้โหโอ้โหเค็มปืด
อย่างนี้เขาเรียกว่าชนฉิ่งตีฉิ่ง
ขอสีแดงเหอะขอสีแดงหน่อยเหอะ โอ้โหใช้นี่ออกมาครับ ยังไงเราน่าจะได้สีม่วงชัวร์ๆแต่ผมอยากได้ สีแดงนะอยากได้ตัวแดงอ่ะตัวที่มันแบบหายตัวอยู่ข้างหลังเนี่ยนะไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันนะต่อลุยหุ้ยทองมา ตัวอะไร โอ้โห หัวหน้าของลาวามันจะเป็นดาวสีอะไรวะถ้าเกิดมันเป็นตัวแบบ ตัวลุงอ่ะโอ้ไม่มีสีเลยอ่ะโอ้จบอันนี้เกลือเค็มปืด โอ้โหเค็มปืดเค็มปืดโอ้โหเค็มปืดเค็มปืด ขายโอ้โหขายขึ้นขายรัวๆโอ้โหโอ้โหอู้ epic เงางาม auto เงางามมันจะไม่ขายให้เรานี่หว่าถ้างั้นก็ตั้งขาย auto ไปเลยดิ
เหมือนมึงเหวออะ
ผมก็นึกว่ามันจะขายตัวเงางามเราทิ้งไปนะครับผมอู้ดาวทองมานะครับโอ้ขาย หายากโอ้ขายตัวท้าย ลาเลงลาเลงเร็วๆอู้ทองอีกแล้ว โอ้โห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  ไม่มาเลยวะคุณผู้ชม ผมจะลีลาพูดอะไรก็ไม่ได้ด้วยมันเวลามันเริ่มเดินไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้เหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับเหลืออีกครึ่งชั่วโมงเราจะได้ตัวแดงไหมเนี่ย เฮ้ยทองอีกแล้ว หูย โอ้โหได้แค่ทอง2ตัวเฮ้ย มาครึ่งทางแล้วนะครับ GM คุยกันหน่อยและลุงยังไม่มาเลยเนี่ยลุงมันต้องมาหน่อยแล้วปะวะลุงเนี่ยโอ้โหแดงอ่ะยังไม่ว่าหรอกนะแต่ลุงอ่ะลุงมันต้องมาหน่อยแล้วปะวะโอ้โห ขอแดงขอแดงก่อนเลยขอแดงก่อนลุงเลย ไม่รู้กี่โลแล้วอะตอนเนี้ย เข็มปื้ด
ไปดูเลยนะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านกำลังติดเกมอยู่ ไปดูเลยว่าเกมที่หลานเล่นหรือว่าลูกเล่นอยู่ใช่ A หรือเปล่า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 ใช่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะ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 ถ้าใช่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะ
โอเคผมดูทรงแล้วผมจะต้องใช้ไอเทมนี้หน่อยแล้วนะครับมันก็คือน้ำยาเพิ่มความโชคดี 1.5 ใช้หน่อยละ30 นาทีนะผมมา โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไปรัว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  กูสากกดน้ำยาโชคดีแม่งเอ้ย ไปกันต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงมาลุงมาเมื่อกี้เห็นว่าแวบลุงมา ลุงมาแล้ว8 9ขอตัวเงางามขอตัวเงางามตำนานนะผมแต่ก็ยังไม่ใช่ตัวระดับเงางามนะตัวแบบปกตินะผมเป็นร่างปกติใช่ร่างเงางามไปลุยกันต่อ คือตอนนี้เราจริงเราได้ตัวมาเล่นแล้วนะครับตัวที่เราต้องการนะแต่ว่าอยากได้แรงกว่านี้อยากได้ระดับแบบเงางามอ่ะ หน้าตาคุณเริ่มเครียดแล้วนะเริ่มไม่เล่นแล้วโอ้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 
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
มารอบนี้ผมจะฟังแต่เสียงแล้วผมจะไม่ดูแล้วก็จิ้มกดมันไป ผมจะไม่ดู ฟังจากเสียงเอา ฟังจากเสียง ฟังจากเสียง ไม่มีจะอะไรเลยฟังจากเสียงเอา ทองมา
มันจ้าซะเหลือเกิน
ทองมา ทองมาเสียงนี้คือทองมานั่นไงทองโอ้โห ผมว่าต้องใช้นี่กดนึงนี่ต้องใช้นี่กดระดับมึงต้องใช้งี้กด ไอ้สัส โอ้โหใช้นี่กดนี่ไงไม่มาอะไรเลย ผมต้องกดแบบไม่คาดหวังเว้ยถ้าเกิดกดแบบไม่คาดหวังอ่ะมันจะมาจะปล่อยจอยชิวๆแบบไม่คาดหวังไม่คาดหวัง ชิว โอ้ตำนานต่อครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับตำนานมารัวๆ โอ้โหตำนานมารัวๆ โอ้โหตำนานอีกแล้ว10 โลสุดท้ายการันตีลุยครับลุงต้องมาให้ลุงก็ต้องมา มันการันตี ดีใจจังเลยต่อไปของเงางามลุง ฮะ อ๋อมันยังไม่การันตีเหรอวะ
เหมือนมึงเหวออะ
แต่มัน4แล้วนี่นะการันตีแล้วครับลุงมาแล้วครับ ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว ขอตัวใช้นี่ โอ้ไม่ใช่ใช้นี่ครับเป็นตำนานร่างธรรมดานะผมโอ้กูสุ่มมา20 นาทีแล้วว่ากูกดมา20 นาทีแล้วว่าเพื่อน มึงจับกูหมดตูดจริงๆเลยเหรอวะ200,000 เพชรเนี่ยฮะเจมเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นแดงแวบๆปะวะ มันเห็นแดงแวบๆปะวะเมื่อกี้ ไม่ใช่โอ้ขายจนรวยอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ลุงมาปะลุงมาปะ ใช่ปะลุงมา ตำนานต่อไปก็ลุง โอ้ลุงไม่ได้ดีใจอะไรเลย
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่
ขอลุงแบบ เอาเฮ้ยทำไมกดสุ่มไม่ได้อะอ๋อนึกว่าค้างกดสุ่มไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงมาอีกแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยลุงมาติดต่อกันเลย โอ้ มาแล้วเงางามครับผมตัวลุงระดับเงางามนะครับโอเค เราได้มาแล้ว
2,000 years later.
ขิงมาแล้วอ่ะขิงก่อนแล้วอ่ะโอ
ยิงมาแล้วอะ
้ แล้วตั๋วกูมีจำกัดด้วย 4,000 ตั๋ว เอาแล้วไงเอาแล้วไงมา ตู้แอสตา แอสตานี่ดีนะครับเล่นยาวๆเลยผมเห็นน้องเล่นอยู่แล้วก็ยูโน่ฮะตัวข้างหลัง
ใช่ครับ
อู้มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
โอ้แต่ระดับอ่อนดอยที่เล็งแต่แบบไอ้นี่ครับถือว่ามาเร็วอยู่ถือว่ามาเร็วอยู่มันให้ดีใจช่วงต้นไงแล้วก็ไปเด็กตอนหลัง
คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
น่ะโอ้ย
อ่ะยูโน่เลยต่อไปยูโน่เลย อู้
อุ้ย
มาอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
เอาว่ะดวงดีจัดเอ้ยลุงอีกแล้วลุงอีกแล้วลุงอีกแล้ว
อุ้ย ลุงเหรอลุงเหรอลุงเหรอเฮ้ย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 
ลุงอีกแล้วโหทีมาทีจัด
เฮ้ย
เตรียมตัวรับแรงกระแทกโถเอ้ยระดับแบบไม่มาใช้นี่วะเพื่อน
โอ้โหนี่ไง
โอ้ยลุงอีกแล้วอ่ะลุงมาอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
โอ้โหทำไมตู้นี้มันดวงดีจังวะ
ตอบดีจัด
โอ้ระดับ
โอ้โห
เฮ้ย shiny มาดีเพื่อนลุงอีกอะ เฮ้ย ลุงอีกแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้โห shiny ก็ไม่มา
โอ้โห โอ้โหออกโคตรง่ายอ่ะ
เออทำไมดวงดีจังวะตู้นี้ เฮ้ยลุงอีกแล้วลุงอีกแล้วลุงอีกแล้วโอ้โห ไม่ต้องการันตีเลยว่ะตู้นี้ โอ้ยเอ้ยได้ตั้งแต่9
เอ้ย
แสดงได้2ตัว โอ้โหได้2ตัวแต่แม่งไม่มี เอาค้างเลยค้างเลยกดไม่ได้โอ้โหได้ลุง2ตัวในกดครั้งเดียวอ่ะเย็ดเค ดวงตู้นี้มาจัดเลยว่ะ อ่ะคนดูครับเดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้ก่อนเดี๋ยวมาสุ่มใหม่เดี๋ยวรอให้มันครบ1ชั่วโมงก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาสุ่มใหม่โอเคงั้นเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันตัวไปก็หวังว่าคงจะมานะอีก40กว่านาทีเจอตอนนั้นครับตัด
2,000 years later.
มาเอาละครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมโอ้โหรอไปเป็นชั่วโมงนะครับมาแล้วทีนี้นะครับผมได้ตัวราชามังกรเปลวไฟนะครับโอเคตัวนี้ผมก็อยากได้พอดีเลยนะครับผมไปลุยเลย 142,000 เพชรอุ้ยจะได้ไหมขอแดงหน่อยวะรอบเนี้ยกูไม่เลงไอ้นู่นละขอแดงวะ โอ้โหเกลือจัดนะครับผมไป ลุย โอ้โหโอ้โหโอ้โหซันจิขายรัวๆโอ้โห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  ทำไมดวงไม่ดีเหมือนตู้แอตตาบ้างวะ ไปสุ่มตั๋วโชคดีนี่คือโชคดีจริงๆเลยนะครับ แต่พอมาสุ่มตั๋วตู้นี้นี่โอ้โหเข็มปืดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมสุ่มสัก100,000เพชรเนี่ยถ้าไม่ได้คลิปหน้าแล้วกัน น้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับถ้าเกิดใครที่แบบเพิ่งเล่นใหม่ๆแล้วยังไม่มีตัวนี้นะก็เอามาเล่นได้นะผมเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยนะน่าจะมีพวก stack พิเศษติดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับปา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 บ โอ้ยเงางามโอ้ผมจะการันตีอยู่แล้วอะครับโอ้โหไม่มาเลยอะ โอ้ดวงไม่มีเหมือนตั๋วโชคดีเลยว่ะโอ้โหการันตีครับผมมันไม่มา โอเคการันตีครับผม ใช้นี่ขอใช้นี่ขอลุ้นใช้นี่พอใช้นี่ โอ้โหตำนานธรรมดาครับผมเป็นระดับแบบธรรมดานะระดับตำนานนะผม จะการันตีอยู่แล้ว GM ฮัลโหล จะเอาให้กูสุดโอ้โหการันตีตลอดเลยเหรอวะโหไม่ได้นะเพื่อน โห เกลือจัด การันตีอีกแล้วโอ้โห การันตีอีกแล้วโอ้โห ขมับแม่ง
โอ้ย มันจ้าซะเหลือเกิน
ขอใช้นี่ขอใช้นี่ มา ปุ๊บ มาครับผม ใช้ได้ถือว่าจบแล้วครับว่าจบไปเราก็ตามหาตัวที่เราต้องการเรียบร้อยครบหมดแล้วนะผมตัวที่เราต้องการ ID นี้นะ2ตัวนี้นะครับนะแล้วก็ตัวนี้โอเคตอนนี้เราก็ทำตามเป้าหมายที่เราคิดไว้สำเร็จแล้วนะครับผมแต่ตัวแดงอ่ะผมว่านะตัวแดงเดี๋ยวเอาเป็น EP หน้าแล้วกันผมว่าตัวแดงเนี่ยขอไปลองรีวิวหน่อยว่ะตัวที่เราเพิ่งได้มาตึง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  มาเราก็สุ่มมาได้3ตัวนะผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า3ตัวนี้ตึงขนาดไหนนะ วางก่อนเลยตัวนี้ นี่โอ้โห ติดไฟครับผมตัวนี้เป็น skill ติดไฟนะครับโอ้โห damage น่ารักจัดโอเคแล้วตัวต่อไปครับผมแอสตานะครับวางเลย นี่แต่ตัวนี้ผมอัพเวลมันไปนะตอนนี้เวล27แล้วนะครับ damage ก็เลยเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะครับส่วนตัวนี้มันยังเวล1อยู่ damage มันก็เลยน้อยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวน้ำแข็งนะครับผมตัวนี้ก็จะแช่แข็งนะครับ นี่จะแช่แข็งแบบนี้เลยนะแข็งเดินไม่ได้เลยโอเค3ตัวนี้ดูดิจะผ่านไหมเดี๋ยวผมจะอัปเกรดมันตัวนี้ผมก็เพิ่มเลเวลไปที่เรียบร้อยแล้วผมเลเวล48นะครับก็ผ่านแบบชิวๆนะไม่ต้องถึงมือตัวนี้หรือใครถ้ามีตัวอะไรดีๆแนะนำฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้มากนะผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้ได้ประมาณ2วันแล้วนะครับบ้าไปเวล63แล้วอะ <laughs> ติดเกมจัดนี่ถ้าไป EVO มันก็น่าจะโหดกว่านี้นะครับตัวพวกนี้นะโอ้ยคือมีตัวเนี้ยเล่นง่ายเลยครับคือตัวเนี้ยยังไงก็น่าสุ่มน่าเก็บไว้ใน ID สักอันหนึ่งตัวเนี้ยตัวผู้หญิงตัวเนี้ย มันแบบว่าแช่แข็งเลยครับ ดีมากเลยส่วนแอตตามันเป็น skill อะไรไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้มันน่าจะมีให้อ่านบอกเนาะหรือว่ามันมีหรือกูไม่รู้อะ wave 15 wave สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูบอสกันโดนเรา3ตัวตบบอสมาแล้ว ไม่น่ารอดนะบอสโอ้ยเลือด 19,000โอ้ยอย่าประมาทอย่าประมาทอัพก่อนเลย นัดละ 3,000 4,000 อ่ะมาดิบอสก็บอสเถอะมาดิ เออตายอุ้ยมัน warp ไปนู่นได้ไงวะ อุ้มอุ้ม อู้แช่แข็งแช่แข็ง เอาแล้วเลือดเหลือ1,000 โอ้ชิวครับชิวโอ้โห สมกับที่สุ่มมาเลย3ตัวโอเคคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาตามหาตัวแดงนะผมโอเคถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ หายตัว
นะ เหมือนมึงเหวออะ